ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน ตอนนี้เราก็เรียนอยู่ในหลักสูตร ศึกษาธรรมตามพระไตรปิฎกนะครับซึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่ง จำนวน ผู้ที่สนใจก็เยอะนะครับ เดี๋ยวคราวต่อไปคงจะหายไปบ้าง นะ จบ สุดท้ายนี่คงจะ เหลือ เฉพาะ เจ้าของมูลนิธิหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อันนี้ก็ว่ากันไปตามชะตากรรมของแต่ละคนนะครับ นี่ก็ไม่ว่ากันนะครับทุกอย่างมีมามีไป นะ ท่านยังไม่รู้ก็มาก่อนน่าสนใจดี พอมารู้แล้วก็โอ้ ก็อาจจะมาอีกเพื่อความ เข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นหรือว่าบางท่านอาจจะ นำไปศึกษาเพิ่มเติมต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ฉะนั้นมา เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าที่จะ เรียนไปเรื่อยๆทางท่านผู้จัด ท่านก็เชิญไว้หลายครั้งเหมือนกันนะครับก็จะพูด ประเด็นนั้นบ้างประเด็นนี้บ้างนะ ในวันนี้มาพูดเกี่ยวกับหลักธรรมที่เป็นสุดยอดเลยก็ว่าได้ทางพุทธเรานะ ถ้า ได้เข้าใจแล้วก็จะสามารถที่จะนำไปศึกษาค้นคว้าได้ตลอดไปตั้งแต่ ชาตินี้จนถึงชาติอื่นๆที่มีโอกาสก็จะได้เข้าใจเพิ่มพูนยิ่งขึ้นจนกระทั่งเห็นธรรมตามที่เป็นจริงนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าผมก็ได้พูดให้ฟังถึง ธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้มีอยู่สองประการ คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทกับนิพพาน ซึ่งได้พูดถึงอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทไปบ้างแล้วพูดเป็น แบบ เป็นหลักการไว้นะเป็นหลักการ โดยมีคำบาลีต่างๆยกมาให้ดู ท่านทั้งหลายก็คงได้ ศัพท์ธรรมะที่เป็นหลักการแล้ว พอได้หลักการก็เหลือแต่การขยายความให้ชัดเจนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติให้ทะลุปลุกโปร่งใน คำนั้นๆให้เข้าถึงอรรถะถึง เบื้องหลังแห่งคำที่พระพุทธองค์ตั้งขึ้นมาเพื่อจะสื่อให้เราทราบถึงข้อธรรมนั้นๆนั่นแหละนะ ซึ่ง พยัญชนะที่พระพุทธองค์ใช้นั้นเป็นพยัญชนะที่ง่ายๆแต่อรรถะนั้นมีความลึกซึ้งนะครับเหมือนเช่นคำว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะความเกิดขึ้นของสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ ถ้าเราฟังดูอย่างนี้ก็ดูเหมือนง่ายแต่ว่าอรรถะเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้ง นะ ถ้าจะเข้าใจให้ลึกซึ้งก็ ต้องศึกษาให้ละเอียดว่านี้เมื่ออันนี้มีอันนี้จึงมีคำว่านี้นี้นี่คืออะไร แล้วก็ทดลองใส่คำว่านี้นี้ ลงไปทุกอันก็จะเข้าใจชัดเจน และเมื่อนำมาประพฤติปฏิบัติและได้สังเกตด้วยตัวเอง เห็นชัดถึงสิ่งต่างๆยังไม่เคยมีมาก่อนมีเมื่อเกิดขึ้นเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นะเหมือนสักหน่อย ท่านนั่งอยู่นี้สักหน่อยจะง่วงนอน เมื่อเช้ายังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่นะ แต่บางท่านก็ง่วงไปล่วงหน้าแล้ว นะ ความง่วงนอนเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ก่อนมันมีตอนมันเกิดเท่านั้นนะง่วงตอนมันง่วงเท่านั้นนะ ตอนยังไม่ง่วงมันไม่ง่วงนะ มันง่วงตอนมันง่วง นะ ที่สิ่งนี้คือความง่วงเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะฉะนั้นน่าภูมิใจเหมือนกันนะได้ง่วง แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ นะยังมีชีวิตอยู่ถ้าตายเข้าโลงไปแล้วความง่วงคงไม่เกิดขึ้น นะแล้วก็น่าภูมิใจอีกเพราะว่าถ้าไปดูหนังดูละครหรือนินทาชาวบ้านคงไม่ง่วงอีกเหมือนกัน แต่ถ้ามาฟังธรรมเฮ้ยง่วงเว้ยอย่างนี้ น่าภูมิใจหลายขั้นหลายกระบวนการเหลือเกิน เริ่มตั้งแต่ต้องเป็นคนมีชีวิตอยู่นะ เมื่อชีวิตมีความง่วงจึงมีนะ ถ้าลมหายใจเข้าไม่หายใจออกแล้วก็หมดง่วงแล้ว เนี่ยมันลึกซึ้งขนาดนี้นะปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เมื่อลมหายใจมีความง่วงจึงมี อย่างนี้ ชีวิตมีความง่วงจึงมี อาการฟังธรรมมีนะง่วงจึงมี อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็ โดยคำนี่ดูเหมือน ง่ายๆนะแต่ความหมายลึกซึ้งถ้าท่านเข้าถึงแล้วก็ จะสามารถมองสิ่งต่างๆทะลุปลุกโปร่งไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป ก็จะไม่มีข้อลังเลสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฟังธรรมมันจึงง่วง ก็เพราะฟังธรรมนั่นแหละมันจึงง่วง เมื่อฟังธรรมมีความง่วงมันจึงมี แล้วทำไมมันง่วงอย่างนี้ล่ะ ก็เพราะมันง่วงอย่างนี้แหละมันจึงง่วงอย่างนี้ ถ้ามันไม่ง่วงอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นง่วงอย่างอื่นไปแล้ว นะก็จะเข้าใจ เมื่ออันนี้แบบนี้แบบนี้มี ง่วงแบบนี้แบบนี้จึงมีถ้าแบบอื่นแบบอื่นมีก็จะง่วงแบบอื่นแบบอื่นไปอีกมันเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นบางท่านก็จะ งงไปอีกว่าอาจารย์สุภีทำไมพูดอย่างนี้ ก็เพราะอาจารย์สุภีแหละจึงพูดอย่างนี้ถ้าเป็นอาจารย์อื่นก็จะพูดอย่างอื่นไปอีก ก็เป็นไปตามเงื่อนไขปัจจัยอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเข้าใจ สิ่งต่างๆในโลกนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเข้าใจธรรมะแล้วก็จะไม่มีความสงสัยใดๆทั้งสิ้นเลยก็เป็นเพราะอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้เพราะเข้าใจ ธรรมะที่เป็นไปกับด้วยเหตุกับด้วยปัจจัยมีเหตุจึงมีขึ้น เมื่อเหตุเกิดตัวมันจึงเกิด ฉะนั้นเวลาพูดถึงตัวมันตัวสิ่งนั้นก็ไม่ได้พูดว่ามันมีจริงนะ พูดถึงมันเมื่อมันเกิด เพราะมีเหตุมีปัจจัย ที่ยังดำรงอยู่ก็เพราะยังมีเงื่อนไขเท่านั้นไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องดำรงอยู่หรือว่าดำรงอยู่ตามคำสั่งของใคร เมื่อมันหมดเงื่อนไขมันก็ดับไป นะ ถ้าพูดถึงแบบเต็มที่แบบกระบวนการปฏิจจสมุปบาทแม้แต่พวกเราที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ ก็เป็นตามเงื่อนไข นะไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเกิดหรือไม่จำเป็นต้องเกิดแต่เป็นเพราะว่ายังมีเงื่อนไขให้เกิดก็เลยเกิดยังมีกิเลสก็ยังเกิดอยู่ พอหมดกิเลสก็ไม่ต้องเกิดอย่างนี้นะมันเป็นธรรมดาเป็นกฎเป็นระเบียบของมันอย่างนั้นเป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับ เนี่ยธรรมะชุดนี้ก็เลยเป็นธรรมะแบบ สายกลางแบบที่เป็นธรรมชาติเป็นเหตุผลบริสุทธิ์ล้วนๆไม่มี ตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีผู้ยิ่งใหญ่อะไรที่อยู่เหนือนอกจากเหตุปัจจัยนะครับ เรียกกันง่ายๆว่า ธรรมเทศนาแบบกลางๆแบบสายกลาง ที่แสดงถึง เหตุผลล้วนๆเหตุผลบริสุทธิ์ที่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเข้ามาเกี่ยวข้อง และอะไรล่ะที่เป็นเหตุเป็นผลเชื่อมโยงกันอยู่เหล่านั้น ก็มีอวิชชาเป็นต้น อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะ ผัสสะเวทนาตัณหา อุปทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสะ ที่เชื่อมโยงกันอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์เหล่านั้นคืออะไรก็ มีอยู่ในหนังสือแล้วนะครับอันนั้นก็ ฉะนั้นผมจึงพูดเป็นแบบกว้างๆแบบโครงไว้ท่านก็มีหน้าที่ใส่องค์ธรรมเหล่านั้นเข้าไปให้ลึกซึ้งนะถ้าใส่บ่อยๆก็จะเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วต่อไปก็สามารถที่จะ ไปฝึกจิตให้มีความพร้อมและนำมาพิจารณาโยนิโสมนสิการ ใส่ใจให้เกิดปัญญาได้อย่างนี้นะ อันนี้ ฉะนั้นเราเรียนเอาไว้ เข้าใจได้ขนาดไหนก็เอาตามกำลังนะครับ เนื่องจากธรรมะชุดนี้ท่านกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า ไม่อาจที่จะ ถึงได้ระลึกได้หรือว่าเห็นได้ด้วยการตรึกไม่ใช่วิสัยของความคิดไม่ใช่วิสัยของตรรกะความคิดก็ได้เพียงแง่ใดแง่หนึ่งประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่ครบถ้วน ทุกประเด็น สิ่งที่จะทำให้มองทะลุปลุกโปร่งทั้งหมด ก็คือญาณปัญญานะ อย่างนี้นะครับ ต่อไปช่วงบ่ายก็จะกล่าวถึง ธรรมะอีกชุดหนึ่งที่นอกเหนือจากอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ก็คือ พระนิพพานนะครับพระนิพพาน ก็มีชื่อหลายๆประการ และที่ผมยกมาก็มีจากพระสูตรนิดหน่อยนะครับอยู่หน้า106นะเป็นลักษณะของนิพพานครับ ซึ่งก็อีกเหมือนกันนิพพานก็เป็นอัตตกาวจโร ไม่ใช่วิสัยของตรรกะ แต่ว่า พวกเรามาเรียนก็เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็มาเรียนมาศึกษาจดจำไว้ว่าธรรมะนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง จะได้ ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ถึงต่อไปถ้ายังไม่ถึงก็จดจำไว้เป็นอนุสติก็ยังได้นะครับ หน้า106เนี่ยนะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัส เอาไว้ ซึ่ง ชื่อของนิพพานก็มีมากมายเหลือเกินนะครับมี พระพุทธองค์ตรัสไว้ในหลายพระสูตร ตั้งชื่อแบบตรงกันข้ามกับสังขารก็มี ตั้งชื่อแบบที่แสดงถึงการหมดจดจากกิเลสก็มีสิ้นกิเลสก็มี ก็เป็นชื่อของนิพพานนะ อันนี้ ในที่นี้ หน้า106ข้อ 2.8 นะครับ เริ่มต้นด้วยคำว่าอัตถิภิกขเวตดายตนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอายตนะนั้นมีอยู่ หมายความว่านิพพานซึ่งเป็นอายตนะชนิดหนึ่ง เป็นธรรมะชนิดหนึ่งที่รู้ได้ด้วยใจนะครับอายตนะ ก็คือที่ช่วมต่อ หรือบอกเกิดให้มีการรับรู้ได้นะนิพพานรับรู้ได้เป็นอารมณ์ของจิตได้แต่ต้องเป็นจิตชนิดที่ได้รับการฝึกฝนฝึกหัดมา และสิ่งนี้มีอยู่จริง สรุปง่ายๆคือนิพพานเป็นสิ่งมีอยู่จริงอีกอย่างหนึ่ง ต่างหากนอกจาก ขันธ์ห้า นอกจาก รูปนามขันธ์ห้าที่ว่าไปแล้วตามพวกสังขารทั้งหลาย ยังมีอีกธรรมะอีกชนิดหนึ่ง ก็คือนิพพาน นะครับนิพพานมีอยู่จริงๆนะฉะนั้นถ้าท่านได้ยินชื่อนิพพานก็ อย่าไปงงอย่าไปงงเป็นการกล่าวถึง นิพพานอย่างเช่นว่า ใช้คำว่านิพพานเป็นความดับของสังขาร ไม่ใช่ดับสังขารแล้วจะเป็นนิพพานแต่นิพพานมีอยู่จริงๆต่างหากนอกจากสังขารเป็นความดับของสังขาร บางชื่อก็ใช้เป็นความสิ้นไปของกิเลสที่เราได้ยินชื่อไปแล้ว เช่นตัณหักขโยความสิ้นตัณหา นี่ก็เป็นชื่อของนิพพาน